เรื่องชกมวยนี่ครอบครัวไม่ได้สนับสนุนครับ
ก็มีบางช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าลำบากสำหรับเด็ก
ก็ใช่ครับมีบางช่วงที่เรารู้สึกท้อ
เจ็บปวดไหมเจ็บปวดไหมตอนนั้นอะ
เจ็บปวดมากเลยครับ
ถังเก็บน้ำเวฟคุณภาพอันดับหนึ่งคุ้ม
ใช่ครับรับเหมาก่อสร้างทำงานหนักสู้ชีวิตมาโดยตลอดครับ ลำบากที่สุดตอนที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยก็เป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรต้องมา แบกปูนยกหินยกทรายคนปูนอะไรอย่างเงี้ยมันหนักจริงๆครับเพราะว่ามันบางทีคนปูนมันก็ปวดหลังนะครับแบกปูน50กว่าโลมันก็ปวดแขนปวดขาเป็นเรื่องธรรมดามีบางช่วงที่เรารู้สึกท้อ ทำงานต้องหาเงินเองเราก็มีศักดิ์ศรีของเราที่แบบเราเดินออกมาจากครอบครัวแล้วเราก็ ไม่อยากจะกลับเข้าไปโดยที่ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือก็ไม่เชิงมีปัญหาครับก็คือ เราก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าบางสิ่งบางอย่างที่ครอบครัวบอกว่าเราทำไม่ได้เราก็อยากจะแบบว่าเฮ้ยเราทำได้เรามั่นใจว่าเราทำได้ เรื่องชกมวยนี่ครอบครัวไม่ได้สนับสนุนครับ เพราะว่าระดับผมเนี่ยถ้าไปชกมวยอาชีพจริงๆนะครับเขาก็เป็นแชมป์กันไปหมดแล้วอายุเท่านี้ แต่ผมก็คิดว่าผมทำได้ ผมก็อยากจะไปถึงจุดนั้นแต่มันก็อาจจะยากหน่อยแต่มันก็มีมวยข้างถนนเนี่ยแหละครับมวยข้างถนนที่ทำให้ผม มาใกล้ความฝันได้มากที่สุด เราเห็นจากในโซเชียลเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ในโรงเรียนเขาไปชกกันนะครับเขาไปชกกันแล้วก็แบบว่ามีเด็กๆชมมันก็เราก็รู้สึกว่าเท่เราก็รู้สึกว่าเท่แต่เราก็ไม่ได้อยากไปชกเพราะว่ามันดูดิบมันดูเถื่อนนะครับคือตอนที่เราชกครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้น แล้วก็ โดยรอบสถานที่โดยรอบผู้คนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ พอเราเข้าไปเราก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันไม่ได้แบบ มาต่อยกันมาฆ่ากันแต่สายตาทุกคนคือเป็นมิตรภาพมาแบบว่าอยากหาเพื่อนนะครับไม่ได้อยากหาเรื่องเราก็ตกใจอยู่ตรงนี้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไม่ใช่อย่างที่ทุกคนบอกอะไรประมาณนี้ที่อยากเข้าไปเพราะว่าอยากพิสูจน์ตัวเองด้วยครับอยากพิสูจน์ตัวเอง ว่าตัวเองแข็งแรงไหมจิตใจเราเป็นยังไงแต่เราก็กลัวนะครับเรากลัวแต่เราก็อยากพิสูจน์ตัวเอง แต่ผมก็คิดว่าผมทำได้ ผมก็อยากจะไปถึงจุดนั้นแต่มันก็อาจจะยากหน่อย โดนมาตลอดเลยเรื่องโดนบูลลี่โดนรังแก โดนประจำครับไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งแต่มันแทบจะทุกเทอมทุกปี ทุกวันเลยครับ ด้านจิตใจก็เรื่อง คำด่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ด้านร่างกายก็มีทำร้ายร่างกายกันบ้างเพราะว่าเราเรียนโรงเรียนวัดมันก็ต้องมีกันบ้างเราก็เข้าใจปากแตกดั้งแตกอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องหน้าตานะครับเรื่องหน้าตาก็นี่ตั้งแต่เด็กเลยว่าเราเป็นคนหน้าจืดเป็นคนฟันเหยินตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับเจ็บปวดมากเลยครับ ไฟแรกมาพิสูจน์ตัวเองแล้วก็จนมีไฟ2ที่ได้โอกาสจากทาง Fight Club Thailand ก็ได้กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ก็ชอบก็รู้สึกชอบ มองครับว่าเป็นรองครับแต่ ไม่ได้มากครับต่อให้ตัวเขาใหญ่แต่ใจเราใหญ่กว่าครับแล้วก็การฝึกซ้อมเราเป็นเด็กบ้านๆเราไม่ได้ซ้อมที่หรูหราครับ มันรองเท้าวิ่งแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นความเจ็บปวด มันอยู่ที่ผมแน่นอนครับ